เทรด ซี เอฟ ดี จะเทรดสั้นหรือเทรดยาวดี เทรด Forex หรือคู่สกุลเงินครับ เทรดทองคำหรือ Gold หรือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ทั้งหมดเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันคือการเทรดแบบ ซี เอฟ ดี หรือการซื้อขายสัญญาส่วนต่างครับ ว้าวนะฮะแน่นอนครับคำถามลักษณะนี้นะครับเทรด ซี เอฟ ดี เทรดแบบทำกำไรสั้นๆ หรือเทรดแบบยาวๆ แบบไหนดีกว่าเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเทรด Forex หรือเทรดทองคำเทรดแบบสั้นๆ หรือเทรดแบบยาวๆ แบบไหนดีกว่า นั่นเอง เนื่องจากครับนักลงทุนหลายคนทีเดียวนะครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่ผมรู้จักแล้วก็เก็บข้อมูลและรวมถึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีเว็บไซต์ผู้ให้ข้อมูลนะครับการซื้อขายหรือการลงทุนในลักษณะ ซี เอฟ ดี ด้วยนะครับว่านักลงทุนเทรดอะไรเยอะกว่านะครับและนักลงทุนส่วนใหญ่จะเทรดลักษณะทำกำไรสั้นๆเขาเรียกว่า hourly trade คือยิ่งกว่า day trade อีกนะครับหรือจะเป็น minute trade ก็คือเทรดกันเป็นนาทีเข้าเร็วออกเร็วนะครับไม่รู้จะรีบกลับบ้านไปถึงไหนนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการฉกฉวยจังหวะก็ได้นะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของกราฟแล้วก็รวมถึงลักษณะการเคลื่อนไหวของราคาโดยเฉพาะทั้ง forex ทั้งราคาทองคำเนี่ยนะฮะก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนอกสนใจแต่จริงๆแล้วนะครับเขาไม่ได้เคลื่อนไหวตลอดเวลาเขามี factor ครับหรือปัจจัยครับที่ผลักดันให้เขาเคลื่อนไหวขึ้นหรือลงได้เกือบตลอดเวลาครับไม่ใช่ตลอดเวลานะนะครับและนะครับไอ้ factor จริงๆที่ส่งผลต่อราคาก็คือช่วงเวลาเปิดปิดของแต่ละตลาดครับถ้าเป็นตลาดช่วงเช้านะครับก็รอเข้าไปกี่ตลาดล่ะคุณเอ้ยนับไปสินะฮะไม่ว่าจะเป็นตลาดฝั่งออสเตรเลียนะครับตลาดฝั่งญี่ปุ่นนะครับตลาดจีนนะฮะตลาดฮ่องกงตลาดไทยตลาดไทยสี่มุมเมืองนะครับตลาดนี้ไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็ตลาดฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปและรวมถึงตลาดสุดท้ายครับตลาดในอเมริกานะครับซึ่งแน่นอนเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นครับระหว่างเปิดปิดของตลาดในแต่ละช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับถ้ามี factor สำคัญสำคัญอย่างเช่นรายงานตัวเลขนะครับหรือผลกระทบที่สำคัญสำคัญนะครับส่งผลต่อราคาก่อนหน้านั้นนะครับแน่นอนอีกตลาดก็มักจะรับข้อมูลข่าวสารหรือรับผลกระทบจากข้อมูลข่าวสารนั้นไปด้วยนะครับมันอยู่ที่ความแรงของข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นแต่ถ้าไม่ใช่มาจากข้อมูลข่าวสารล่ะมาจากการเก็งกำไรครับระหว่างทางการเก็งกำไรจะเกิดขึ้นก็ต้องมี ข้อมูลข่าวสารหรือ factor จากข้อมูลข่าวสารก่อนหน้านั้นแล้วเพราะฉะนั้นครับ positioning ของราคาปัจจุบันต่างหากล่ะนะครับที่จะเป็นตัวบอกว่าหลังจากนี้ไปราคาจะเคลื่อนไหวไปทางไหน แต่ ที่สำคัญครับวันนี้หรือประเด็นหลักๆที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการทำกำไรระยะสั้นกับการทำกำไรระยะยาวหรือเทรดสั้นหรือเทรดยาวแบบไหน work กว่าหรือดีกว่านะครับจากที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดผมกำลังบอกว่ามันดีทั้งสองแบบแหละมันอยู่ที่อันดับแรกนะครับคุณต้องการเทรดแบบไหนอันดับที่สองครับคุณต้องการจับจังหวะการเทรดแบบไหนนะครับอันดับที่สามครับคุณต้องการทำกำไรในลักษณะไหนแหมมันพูดสามข้อสี่ข้อทำไมวะมันดูฟังคล้ายๆอันเดียวกันครับมันใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับจับจังหวะแบบไหนครับก็หมายความว่าคุณต้องการซื้อขายแบบสั้นๆตลอดเวลาเหรอ ตลอดเวลาคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงได้ ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้ คุณก็สามารถลงทุนได้ครับ แน่นอนที่สุดนะครับ การเทรดลักษณะนี้มันก็เรียกว่าการเทรดสั้นนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น minute trade นะครับ เป็น hourly trade หรือเป็น day trade นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนับรวมกันเป็นเทรดสั้นหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดสั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเกริ่นก่อนหน้านะฮะ คุณทราบข้อมูลว่า factor ดังกล่าวหรือปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดบวกกับราคาไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะแก่การหาจังหวะ ดักซื้อและดักขายทำกำไรได้แบบระยะสั้น safe ปลอดภัย ตีหัวเข้าบ้านนะครับ เข้าออเดอร์เยอะๆ แล้วถอยออกมา คุณจะได้กำไรแบบเต็มไม้เต็มมือไงนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับหรือคนกลุ่มนี้ก็มักจะนิยมเทรดสั้นครับ เพราะมีความเชื่อว่าถ้าเข้าออกบ่อยๆเร็วๆนะครับจะได้กำไรมากขึ้นเร็วๆ บางคนก็ทำได้จริงๆนะฮะปฏิเสธไม่ได้จริงบางคนก็ทำไม่ได้ครับเข้าออกเร็วนะฮะได้เทรดครับแต่ไม่ได้กำไรก็มีนะครับ <laughs> เพราะว่าขาดทุนกระจายอะไรก็มีนะฮะเพราะว่าเข้าออกมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับแต่คุณสังเกตดีๆนะวิธีนี้ถ้าคุณไม่มี factor มีเหตุมีผลพอ มันคือการพนันดีๆนี่เองนะครับแต่ในขณะเดียวกันการเทรดยาวก็ไม่ใช่จะขี้เหร่อะไร และผมเองครับก็เห็นนักลงทุนหลายคนแล้วนะฮะเทรดยาวๆแล้วได้กำไรแบบมหาศาลเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทรดทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดค่าเงินยูโรนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดดัชนีหุ้น ผมเห็นมาหมดแล้วนะฮะและจริงๆ มันได้จริงด้วยนะครับแต่แน่นอนครับวิธีการที่จะเทรดแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องมองหานะครับจุดต่ำสุดก่อนถ้าคุณต้องการจะอยู่ฝั่งซื้อ และจุดสูงสุดก่อนถ้าคุณต้องการจะอยู่ฝั่งขาย เขาจะต้องมองหาหรือมองให้ขาดก่อนว่าไอ้จุดดังกล่าวมันอยู่ตรงไหน และในขณะเดียวกัน factor ที่จะ support แรงซื้อต่อไปหรือแรงขายลงมามันคืออะไร อย่างเช่นครับ ยกตัวอย่างตอนต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาผลิตภัณฑ์หลายตัวครับ ทั้งดัชนีหุ้น ทั้งทองคำนะครับ หรือแม้กระทั่งคู่สกุลเงินบางคู่หรือ forex ร่วงแบบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็มีการสั่งล็อกดาวน์เมืองนะครับ ปิดธุรกิจนะครับ ปิดหลายอย่างนะฮะทำให้ธุรกิจหรือภาพรวมเศรษฐกิจหยุดขับเคลื่อนนะครับ ตลาดหุ้นก็ร่วงแบบร่วงกราวเลยนะฮะ แน่นอนที่สุดแทนที่ราคาทองจะกลายเป็น safe haven แล้วพุ่งขึ้น ก็ร่วงไปพร้อมกันด้วยนะฮะ ว้าว บางคนก็บอกอุ้ยทำไมมันเกิดอย่างนั้นล่ะ แต่ถ้าคุณเห็นโอกาสครับ ระหว่างที่ทุกอย่างกำลังร่วง ผมปล่อยให้มันร่วงเต็มที่เลยนะครับ และรอที่จะช้อนซื้อของที่ถูกที่สุด ในขณะเดียวกันก็มีนักลงทุนอยู่มากเลยนะครับ ที่กังวลและกลัวว่า เฮ้ย ถ้าไปช้อนซื้อแล้วมันร่วงต่อ ฉันก็หมดตัวเลย เพราะฉะนั้นครับมันมีแท็กติกเทคนิควิธีการนะครับ นักลงทุนเหล่านั้นจึงช้อนซื้อแล้วสามารถคว้าโอกาสทำกำไรได้เยอะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาทอง ไม่ว่าจะเป็นดัชนีหุ้น ไม่ว่าจะเป็น forex บางคู่นะครับ คุณลองกลับไปดู ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คุณจะได้กำไรเท่าไหร่คุณลองไปคิดเอาเองแล้วกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เห็นไหมฮะ การทำกำไรทั้งระยะยาวระยะสั้นไม่มีอะไรไม่ดีกว่าอะไรนะครับเพียงแต่ถ้าคุณมองเห็นโอกาสคุณ เอ็ม เอ็ม หรือบริหารจัดการพอร์ตของคุณให้ดี คุณก็สามารถลงทุนระยะยาวพร้อมกับระยะสั้นได้ ระยะสั้นคุณฉกฉวยกำไรระหว่างทางได้ ระยะยาวคุณเก็บกินแบบเต็มที่เป็น passive income ให้กับคุณได้ การลงทุนมันต้อง mix ผสมผสานครับ อย่าไปยึดติดนะครับ ไม่มีอะไรได้มากกว่าอะไร ผมยืนยันนะครับ และจริงๆ ไม่อยากจะพูดด้วยนะครับว่าการลงทุนระยะยาวแบบ passive โดยหาจังหวะการเข้าซื้อหรือขายที่ดี สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าจริงๆด้วยนะฮะแต่ผมไม่อยากพูดอย่างนั้นไงนะครับ เพราะว่านี่คือการลงทุนนะครับ คุณลอง mix แล้วก็ผสมผสานดูนะครับทำทั้งสองอย่างได้ คุณก็สามารถสร้างโอกาสการลงทุนได้ ทุกวันนี้รูปแบบการลงทุนนะครับ สิ่งแวดล้อมครับที่ทำให้รูปแบบการลงทุนแบบเดิมๆมันเปลี่ยนไป ตัวคุณก็ต้องเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ไม่ใช่จะยึดติดอะไรแบบเดิมๆนะครับ เทคนิคแบบเดิมๆวิธีการแบบเดิมๆมันไม่สามารถทำให้คุณได้กำไรอย่างยั่งยืนหรอกนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลองเปลี่ยนแปลงนะครับลองผสมผสานหลายๆเทคนิคดูนะครับ เพราะเราลงทุนครับเราไม่ได้เล่นพนันนะครับ เช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage MTrading Thailand และอย่าลืมครับกด Subscribe YouTube Channel MTrading Thailand ครับ